มันคือตามตั้งแต่เดียว ตั้งแต่เดียว อยากเป็นสะใภ้จริงๆอ่ะ
ถ่ายรูปลืมถ่ายรูปเมื่อวานลืมถ่ายรูป
ฮัลโหล ฮัลโหล
หมดแรงแล้ว มันไม่ดีเหรอ โอ้จานมอสแขนจาน ได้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 
เย้ เย้ ตื่นตื่นโอ้
บอกตัวเองหรือเปล่า
ตื่น อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน
ทำไมแบบวันนี้รู้สึกเวลาผ่านไปเร็วจังเลย
โอ้โห
อยากอยู่กับทุกคนนานกว่านี้จัง
หรือเปล่าคุณจริงหรือเปล่า
เป็นตุเป็นตะ
โอเคค่ะก็สำหรับ สองวันนี้พวกเราก็สนุกมากๆใช่ไหม
ใช่
เป็นไงบ้างจัดเต็มกันเลย
เต็มโอ้โห เพลงวันนี้ก็ฉ่ำ
วันนี้แบบใช่ หลายเพลงมากๆที่แบบว่าซี
มี
จี เอ็มไม่เคยเต้น
อิวาเกะ
ก็ดีใจเนาะใช่เพราะปกติเราก็แบบ
เอ่อ
ไม่เคยได้เต้นวันนี้ก็ได้มีโอกาสเต้นเพลงที่ไม่เคยเต้นเยอะเลยค่ะ
คนละบิด
ใช่ค่ะแล้วก็ได้เจอทุกคนเยอะมากพูดความรู้สึกสั้นๆเลยแต่ละคน
เครียดกัน
ได้มา
มีโชนิจิ
ดูเหรอ
ก่อนเลย
ได้ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้เจอทุกคน นะคะแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับน้องๆด้วยน้องๆเป็นแบบเด็กน้อยที่น่ารักมากๆ
รู้สึกว่าวันนี้เริ่มสนิท
ใช่
สนิทกัน เพราะว่า
หลังจากมีลูกรุ่น
มีการแกล้งกันแล้วค่ะทุกคน
สนุกดีค่ะ
หนูไม่เคยแกล้งใครเลย
สีมันโหด
ทุกคนรู้ไหมคือพี่นานาจะแกล้งหนูแต่ว่า คือพี่นานาเลือกฟิลเตอร์ใช่ไหมแบบจะแกล้งหนูแต่ว่าฟิลเตอร์ไม่ติดหน้าหนูไปติดหน้าตัวเอง
ใช่ ก็คือแบบดีใจที่ได้ทำงานกับน้องกลุ่มนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีโอกาสก็อยากจะทำงานร่วมกับน้องอีกใช่
ขอเสียงดังๆกว่านี้ได้ไหมคะ
นี่
ขอดังๆค่ะ ขอดังๆกว่านี้ค่ะ
น่าจะตื่นมาก
อ่า
มีใครอยากพูดอีกไหมคะ
ได้ค่ะ ไม่ดังปะ ไม่ดังไปถึงข้างนอกแล้วเนี่ยตอนนี้
ไม่ดีของเขาดี
ไม่ดีของดีมาก ก็สำหรับ สองวันนี้ก็รู้สึกแบบว่าดีใจมากๆค่ะ เป็นโรดโชว์คิโบเตกิของมามิงครั้งแรกเลย แล้วก็ดีใจแล้วก็สนุกแล้วก็ท้าทายมาก มีแบบหลายเพลงมากที่จริงๆก่อนหน้านี้ก็คือแอบเครียด แต่ก็รู้สึกว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มีความสุขในการได้แสดงได้เจอทุกคนนะคะ ก็ยังไงสำหรับสองวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาหากันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เย้
ค่ะก็รู้สึกดีใจที่ได้เจอทุกคนทุกครั้งเลยที่ได้เจอพูดวกไปวนมาใช่ค่ะก็ดีใจที่ได้ได้มาโรดโชว์กับน้อง
สองคนนี้ยังไงกัน
น้อง บี เอ็น เค สามคนนี้แล้วก็พี่พี่ ซี จี เอ็ม สองคนนี้นะคะพี่พิมพี่พิม ใช่ก็ท้าทายเหมือนกันแบบที่มันมีเคยพูดว่าโอ้ก็
ใช่เวลาซ้อมเราก็แบบจำกัดนิด
แต่ว่าก็คิดว่าน้องก็คงท้าทายเหมือนกันเพราะว่าได้เต้นแบบเพลง ซี จี เอ็ม
เพลงยากด้วย
อยากจะบอกว่าเก่งมากแล้วนะลูกไม่ต้อง
เก่งมาก
เก่งมากแล้วนะลูก
กดดันค่ะ เก่งแล้วนะ ค่ะก็ขอบคุณที่มาหากันทั้งสองวันเลยนะคะ ก็มาตั้งแต่เช้าเลยบางคน ให้อยู่แบบเช้าถึงเย็นพอพวกเราเลย ก็ขอบคุณที่ทุ่มเทขนาดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เหรอ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับทั้งสองวันที่ผ่านมานะคะ เย้
เก่งมาก
ใช่เก่งมาก
เอก็รู้สึกว่าสองวันนี้เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมาก เพราะว่าได้เต้นกับพี่ ซี จี เอ็ม สุดยอดมากเลยค่ะ คือ มันเป็นความท้าทายนั่นแหละก็คือเราได้เต้นเพลง ซี จี เอ็ม ตั้งหลายเพลง แต่ว่าหนูก็แบบน้องๆก็แบบพยายามซ้อมให้เต็มที่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับสองวันที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็รู้สึกดีใจที่ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เต้นกับพี่ๆด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยได้ออกงานกับพี่ ซี จี เอ็ม เลย
TikTok หรือเปล่า
<laughs>
คือน้องมันมาชวน
ยังไม่ได้ลงเลย
ยังไม่ได้ลงเก็บไว้ก่อน
spoil
spoil
spoil ว่าแปลกมาก ไม่แปลกเราเน้นสวยไม่เน้นตลก
รอดู
แล้วก็รู้สึกได้ปลดปล่อยด้วยเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจซ้อมกันมากๆ แล้วก็ได้ปลดปล่อยออกมาสักทีนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกโล่งแล้วนะคะ
เก่งมากลูก
เย้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูกัน
โอเคค่ะก็ขอบคุณสถานที่อีกรอบหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัล
มหาชัยนะคะ
Mahachai นะคะที่แบบว่าจัดแบบอลังการมากมีจอด้วยก็
ให้โอกาส ใช่
ไม่มีดีกว่า
ต้องขอบคุณมากๆนะคะก็หวังว่าครั้งหน้าเราก็จะ
ไม่มีดีกว่า
ได้มีโอกาสมาอีก
ได้อีก
ไม่มีดีกว่า
ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยว
ขอบคุณไฟสีม่วง
จอที่ไม่มีดีกว่า
เราถ่ายรูปกันนะคะ
ม่วงม่วงธานอส
มาค่ะไม่ลืมแหละ
พอก่อนพอก่อนเอามาม่วง ม่วงกับธานอส
ก็ชี้ที่ใครอยู่ตรงกลางอ่ะ
ต้องนั่งไหมโอเคค่ะอ่า
โอเคค่ะพร้อมนะคะ
มา หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง มีกล้องด้วยนะคะพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเรียน bye bye ทุกคนรอบนึงนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาหากันนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ใกล้อีกเดินใกล้อีก
ถอยเลยมึงอ่ะมึงอ่ะถอยไปเลย
เจอกันงานแฟนๆนะคะ
โอ้ยสวยจังเลยเธอ สมชาย
ขอบคุณด้วยนะคะ